ฮัลโหลสวัสดีอินเทอร์เน็ต Atompakon มาแล้วค่ะ
จงทำ DIY
แกมันมีประเด็นอย่างนี้ คือคุณหญิงเบบี้โมจิโกะเขากำลังจะจัดปาร์ตี้1 ล้าน Subscribe ซึ่งนางก็ได้ส่งการ์ดเชิญเรียนเชิญร่อนไปหายูทูบเบอร์เยอะแยะมากมายวันงานเราจะเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังเยอะแยะมากมาย มารวมตัวกันโดยนัดหมาย เนื่องจากเป็นคุณโม นางก็มีธีมปาร์ตี้ที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือ act like a billionaire ทำตัวเป็นคนรวย ซึ่งมันไม่ตรงกับชีวิตฉันเลย แล้วคือเครียดมากที่หาชุดไม่ได้ ทำอย่างไรก็ไม่มีทางจะแต่งตัวให้ดูรวยได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันรวยรวยจริงๆไม่ได้ ฉันก็จะต้องประดิษฐ์ชุดขึ้นมาเอง และนี่คือการ DIY ชุดไปงานปาร์ตี้ Baby Mojiko ในธีม Billionaire Act like a billionaire ค่ะ โอ้ยมึงไม่มีเงินซื้อชุดก็ไม่มีกูยังต้องประดิษฐ์ไปอีกเหรอแท้แล้วครั้งนี้เนี่ยนะ ถึงจะเป็นงานปาร์ตี้ทั้งทีอีตุดก็จะไม่ยอมแพ้อีตุดก็จะสู้ เราได้สิ่งนี้มา ให้ทายว่านี่คือผ้าอะไร 1 2 3 4 5 6 ผิดค่ะคำตอบก็คือ เราไปได้ผ้าม่านมา ก็คือไปซื้อผ้าม่านลายสีทองมา นี่ หายไปแล้ว ไปซื้อผ้าม่านลายสีทองมาระยิบระยับแล้วมันสีน้ำเงินด้วยแบบเข้าธีมของตัวฉันมากๆเลย ก็จะห่มผ้าม่านเข้างานปาร์ตี้อย่างนี้ ก็จะดูฮาหรูฮาหราแต่มันไม่หมดเท่านั้นฉันคิดว่าเดี๋ยวจะทำการตัดเย็บมันเสียหน่อยเพื่อให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะแต่ฉันเนี่ยนะไม่มีทักษะในการเย็บผ้า แต่มีทักษะหนึ่งที่ฉันเป็นก็คือ ปืนกาว master มาลองดู คือเนี่ยนอกจากผ้าเนี่ยมันก็ยังมีเครื่องประดับอื่นๆสีในธีมสีทองเพราะงั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้มันดูแบบ คือเนี่ยที่คิดไว้ในหัวมันก็จะประมาณแบบมีความผ้าคลุมอย่างนี้เนี่ยออกปะและสามารถเปิดออกได้อะไรแบบนี้โอ๊ย ก่อนอื่นต้องหาข้อมูลว่าในเน็ตเขาทำยังไงทำชุดคลุมจากผ้าม่าน
To Pins and Things! Today we're going it inside out right now.
ยาก
So
แกดูนี่ ดูนี่นะ นี่คือรูปทรงที่ฉันต้องการ คือมันดู tutorial ในเน็ตแล้วมันไม่รู้เรื่องเว้ย สมองมันพัฒนามาไม่ถึงจริงๆ ก็เลยลองมั่วๆดูแล้วก็ลองเอากระดาษหนึ่งแผ่นมาตัดแปะก็ได้ประมาณนี้ ก็ไม่ยากนะ ก็ดูไม่ยากนะ แล้วคือตัดเย็บไม่เยอะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวจะทำให้มันได้ประมาณนี้แหละ ไป เดี๋ยวลองตัดผ้ากัน วัดความยาวแป๊บหนึ่งเหลือเฟือ
พับสามเหลี่ยม
คุณผู้ชมพับครึ่งดันเหลี่ยมมันขึ้นมาตอนนี้ออกไปเก็บผ้าไว้เหลืออย่างนี้กางออกมาเป็นอย่างนี้ตัดมุมแล้วก็กางแม่งออกมาว้าวพับไปนี่ทำอย่างนี้กับผ้า มาตัดมันติดห่วงอ่ะได้ปะวะมันถึงไม่มีวี่แววมันจะออกมาดูดีเลยวะเนี่ย แทนเดี๋ยวชิ้นนี้มันจะกลายเป็นฮูดคุมตัดส่วนนี้ก่อนส่วนนี้คือส่วนหัวเพราะงั้นก็เราก็จะคุมอย่างนี้ว้าว ก็คือแบบว่าอันนี้เป็นห่วงก็คือแบบว่าอยากให้กลับบ้านไวๆ จะตัดจริงๆแล้วนะ ขาดแล้วเพิ่นมาเดี๋ยวเราแกะดูก่อน แทนเฮ้ยทำไมมันสั้นอย่างนี้เฮ้ยมันไม่ลากพื้นแล้วอะแต่ว่าพอมันไม่ลากพื้นเราก็เดินได้ถนัดดีนะ step ต่อไปเราจะต้องทำ hood มันค่ะคุณผู้ชมอันนี้ไม่สามารถอธิบายได้คือเนี่ยก็ดูจากเน็ตนี่ทำแบบนี้ตัด2แผ่นแบบนี้เย็บตรงนี้เนี่ยมันเหลืออยู่เนี่ยเราจะไม่ใช้ตรงห่วงมันอีกต่อไป ทำไม skill กะของฉันมันสูงขนาดนี้ นี่ได้2แผ่นแล้วโอเคมา นี่ผู้ชมทางบ้านฮัลโหลนี่อยู่ไหมก่อนที่จะทำการเย็บมันเข้าด้วยกันเราก็เอาเข็มหมุดปักไปเสียก่อนอย่างนี้เพื่อ test ว่ามันสามารถหรือไม่แล้วก็เดี๋ยวจะพลิกมันออกมา ข้างหลังมันใหญ่ไปอ่ะโอเคขั้นตอนต่อไปเราพลิกด้านที่จะเข้าข้างในถ้าตามปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องเย็บอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่คือเป็นคนเย็บไม่เก่งไงไม่ถนัดเรื่องเย็บ เราไม่เย็บเราเป็น DIY กูจะใช้ปืนกาว
ติดมันเข้าไปด้วยกันติดมันเข้าไปด้วยกันอุ้ยอย่างร้อนอ่ะโอ้ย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 มันโคตรร้อน
โอ้ยติดติดติด
ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้เนี่ย
นี่พลิกเอามาอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นรอยต่ออย่างนี้เหมือนกับเย็บไม่มีผิดเห็นป้ามันก็ไม่แย่เว้ยแกทาน แก มันชิคมากเลยอ่ะเฮ้ยดีเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งนี้ไปแปะกับผ้าคลุมเทคนิคเดียวกันคือการเอากาวแปะลงไปอ่ะอันนี้ยังไม่ได้แปะนะ
เราเอาเข็มหมุดไว้
กะว่า
ประมาณนี้แหละเพื่อนอะไรอย่างนี้
แท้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 หมวกลงมันก็จะเป็นหนุ่นน้อยหมวกแดง
ตรงนี้มันเกินมาหน่อยโอ้ย
แต่เดี๋ยวกับส่วนที่เกินออกก็เอากาวแปะทุกอย่างเขาด้วยกัน นี่คือ final เดี๋ยวอาจจะมี complete look ให้ดูอีกทีหนึ่งที่งานปาร์ตี้ แต่ว่าต้องปิดคลิปกันตรงนี้ก่อน ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ อยากให้เราลองทำ DIY อะไรอีกคอมเมนต์มาบอกได้เลย จะ advance ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเฮ้ยแก total look มันก็มีความแบบว่าพระราชาเบาๆหรือพระราชินีนะ โอเค ไปละ bye.